วโดยประมาณตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด แม้เหตุการณ์ความรุนแรงจะลดระดับลงหลังจากช่วงปี สองพันสิบสาม แต่ความไม่ไว้วางใจกันระหว่างไทยกับกัมพูชายังดำรงอยู่ตลอดมา มีความพยายามจากทั้งสองฝ่ายในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ เช่นการเปิดจุดผ่านแดนการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมเขตแดน เจ บี ซี และการผลักดันการพัฒนาพื้นที่ร่วมกันเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดน อย่างไรก็ตามทุกความพยายามเหล่านี้มักสะดุดเมื่อเกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายใน เช่นการรัฐประหารในไทยหรือการเลือกตั้งในกัมพูชาซึ่งทำให้กระบวนการเจรจาต่อเนื่องหยุดชะงักหลายครั้ง อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ปัญหานี้ยากต่อการคลี่คลาย คือมุมมองของประชาชนต่อประเด็นอธิปไตย ซึ่งถูกขับเน้นผ่านระบบการศึกษา สื่อและการเมืองในประเทศไทยปราสาทพระวิหารมักถูกนำเสนอว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย เป็นสถาปัตยกรรมของที่ไทยเคยดูแลมาก่อนในอดีต เมื่อมีข่าวเรื่องกัมพูชาแสดงท่าทีเป็นเจ้าของ หรือมีการนำเสนอในเวทีระหว่างประเทศ ก็มักจุดกระแสความไม่พอใจในหมู่ประชาชนไทยอย่างรวดเร็ว ฝ่ายการเมืองในไทยจำนวนมากจึงไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาดเกี่ยวกับพื้นที่พิพาท เพราะเกรงจะถูกโจมตีว่า ขายชาติ หรือละทิ้งดินแดน ในทางกลับกันกัมพูชาเองก็ใช้ชัยชนะในคดี ไอ ซี เจ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เป็นเครื่องมือสร้างความภูมิใจระดับชาติ ภาครัฐกัมพูชาได้ดำเนินการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวบริเวณปราสาทพระวิหาร เช่นถนนโรงแรมและพิพิธภัณฑ์ซึ่งยิ่งทำให้ไทยมองว่าเป็นการตอกย้ำการยึดครองพื้นที่โดยรอบที่ยังเป็นข้อโต้แย้ง และในบางกรณีเมื่อเกิดการบุกรุกพื้นที่ป่าริมชายแดน ไทยมองว่ากัมพูชาอาศัยช่วงชุลมุนทางการเมืองแทรกเข้ายึดพื้นที่ที่ยังไม่มีการตกลงชัดเจน ซึ่งนำไปสู่การเผชิญหน้าอีกครั้ง ความเคลื่อนไหวของชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนเป็นอีกปัจจัยที่สำคัญ แม้จะไม่ได้มีบทบาททางการเมืองโดยตรง แต่ประชาชนไทยและกัมพูชาริมชายแดนมีความสัมพันธ์กันมายาวนาน ไม่ว่าจะเป็นเครือญาติการค้าขายการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมหรือการเคลื่อนไหวของแรงงานข้ามแดน อย่างไรก็ตามเมื่อเกิดข้อพิพาทกลุ่มเหล่านี้มักเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง เช่นต้องอพยพหนีภัยมีบ้านเรือนเสียหายหรือถูกจำกัดเสรีภาพในการเดินทาง ปรากฏการณ์เหล่านี้ทำให้หลายฝ่ายในสังคมไทยเริ่มตั้งคำถามว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เน้นการเผชิญหน้า หรือใช้อารมณ์ชาตินิยมเป็นหลัก เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่จริงหรือไม่ ในเวทีระหว่างประเทศแม้กัมพูชาจะได้รับการสนับสนุนจากบางประเทศในการผลักดันให้ปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าองค์การยูเนสโก ยู เอ็น อี เอส ซี โอ ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องในพื้นที่พิพาทโดยยังไม่มีการกำหนดเขตแดนอย่างชัดเจน ความสัมพันธ์ไทยยูเนสโกในช่วงหนึ่งจึงเคยตึงเครียด จนรัฐบาลไทยเคยขู่ว่าจะถอนตัวจากการเป็นสมาชิก ทั้งนี้ในเวลาต่อมายูเนสโกได้พยายามดำเนินนโยบายที่เป็นกลางมากขึ้น เช่นส่งผู้แทนเข้ามาประเมินสถานการณ์ในพื้นที่อย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจใดๆ ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมามีรายงานว่าแนวโน้มการเสริมกำลังทหารริมชายแดนเริ่มกลับมาอีกครั้ง โดยเฉพาะในบางพื้นที่รอบภูมะเขือ ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ มีข่าวว่ากัมพูชาได้ขุดสนามเพลาะและสร้างฐานป้องกันถาวร ขณะที่ไทยมีการซ้อมรบเพิ่มขึ้นและจัดกำลังในพื้นที่ใกล้เคียง นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่าแม้โอกาสเกิดสงครามเต็มรูปแบบมีไม่มาก แต่ความผิดพลาดเล็กน้อยเช่นทหารล้ำเขตโดยไม่ได้ตั้งใจหรือการยิงตอบโต้โดยไม่ได้รับคำสั่ง ก็สามารถจุดชนวนให้เกิดการปะทะซ้ำได้ ทางออกของข้อพิพาทนี้จึงไม่ใช่แค่การตกลงเรื่องเส้นเขตแดนเท่านั้น แต่ยังต้องพิจารณาถึงความเข้าใจร่วมกันทางประวัติศาสตร์ การมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ชายแดน และการวางกลไกป้องกันความรุนแรงอย่างเป็นระบบ นักวิชาการบางคนเสนอให้ทั้งสองประเทศร่วมกันจัดการพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารเป็น เขตความร่วมมือทางวัฒนธรรม หรือเขตพัฒนาเพื่อสันติภาพ ซึ่งจะช่วยลดความขัดแย้งในระยะยาวและสร้างโอกาสใหม่ทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และการท่องเที่ยว สำหรับประเทศไทยการวางนโยบายที่ชัดเจนบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศ และการให้ความสำคัญกับชีวิตและสิทธิของประชาชนในพื้นที่ชายแดน จะเป็นแนวทางที่ยั่งยืนกว่าการใช้ความรู้สึกชาตินิยมเพียงอย่างเดียว ขีดขีดขีด หากต้องการ part สี่ต่อหรือให้สรุปย่อเนื้อหาทั้งหมด สาม ตอนที่เขียนมาให้เหลือสั้นๆ ก็แจ้งได้เลยครับ ได้เลยครับต่อไปนี้คือรีวิวข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา กรณีปราสาทพระวิหาร แบบไม่มีหัวข้อหรือหัวข้อย่อยความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำ ใช้ภาษาไทยและมุ่งเน้นภาพรวมของโลกและมุมมองของประเทศไทย ขีดขีดขีด ข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาในกรณีปราสาทพระวิหารเป็นหนึ่งในประเด็นที่ซับซ้อนที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สาเหตุหลักมาจากการตีความแผนที่และเส้นเขตแดนที่มีที่มาจากยุคอาณานิคม โดยเฉพาะเมื่อฝรั่งเศสเข้ามามีอิทธิพลในกัมพูชาและได้ทำแผนที่ที่วางตำแหน่งปราสาทพระวิหารอยู่ในดินแดนของกัมพูชา ขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าตามหลักภูมิศาสตร์แล้ว ปราสาทตั้งอยู่บนแนวสันปันน้ำซึ่งควรเป็นเขตแดนระหว่างสองประเทศ ข้อพิพาทนี้นำไปสู่การยื่นเรื่องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ศาลได้ตัดสินว่าปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา และไทยจำเป็นต้องถอนกำลังและคืนทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่นำออกมา แม้ไทยจะปฏิบัติตามคำตัดสินดังกล่าวในเบื้องต้น แต่ความไม่พอใจยังคงอยู่ในสังคมไทย โดยเฉพาะเมื่อกัมพูชายื่นจดทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกในปี สองพันแปด ทำให้ไทยเห็นว่าการกระทำดังกล่าวอาจตีความได้ว่าเป็นการยอมรับอธิปไตยของกัมพูชาเหนือพื้นที่โดยรอบ ซึ่งยังไม่ได้มีการตกลงชัดเจนจึงเกิดความตึงเครียดบริเวณชายแดน และตามมาด้วยการปะทะกันหลายครั้งระหว่างทหารไทยกับกัมพูชา ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนำไปสู่การบาดเจ็บและเสียชีวิตของทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชน รวมถึงการอพยพของชาวบ้านในพื้นที่ชายแดน ประเด็นนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของดินแดนแต่ยังเกี่ยวข้องกับความรู้สึกของชาติ ประวัติศาสตร์และอัตลักษณ์ของประชาชนทั้งสองประเทศ ในประเทศไทยประชาชนส่วนใหญ่มีมุมมองว่าปราสาทพระวิหารเป็นส่วนหนึ่งของมรดกวัฒนธรรมไทย มีการนำเสนอผ่านตำราเรียนสื่อและคำปราศัยทางการเมืองซึ่งสร้างกระแสชาตินิยมอย่างเข้มข้น ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ชายแดน ประเด็นนี้มักถูกหยิบยกมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง และเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้รัฐบาลไทยต้องดำเนินนโยบายอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ถูกมองว่าเสียแผ่นดิน ขณะเดียวกันกัมพูชาก็ใช้ประเด็นนี้เพื่อปลุกความภาคภูมิใจในชาติ และดึงดูดการสนับสนุนจากประชาชน ในระดับนานาชาติคดีปราสาทพระวิหารถือเป็นตัวอย่างที่สำคัญขององค์การใช้กลไกของกฎหมายระหว่างประเทศในการจัดการกับข้อพิพาทเรื่องดินแดน แต่ในทางปฏิบัติคำตัดสินของศาลไม่ได้สามารถยุติความขัดแย้งทั้งหมดได้ เนื่องจากยังมีจุดที่ทั้งสองฝ่ายตีความต่างกัน โดยเฉพาะพื้นที่โดยรอบปราสาทที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดนอย่างเป็นทางการ ทำให้ยังเกิดเหตุปะทะได้ตลอดเวลา ทั้งนี้มีการเสนอให้ใช้กลไกการเจรจาทวิภาคีร่วมกับการพัฒนาเขตแดนในลักษณะร่วมมือ เช่นพื้นที่ร่วมเพื่อการท่องเที่ยวหรือการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม เพื่อเปลี่ยนพื้นที่พิพาทให้